อ้าวอ้าวพวกมึงเล่นต่อหน้าต่อตาอีกแล้ววันนี้อ้าว อาดัมโดนหมากัดแล้วเล่นแกล้งกันนะอ้าววันนี้อ้าว อ้าวเร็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 วพวกมึงอ้าว อ้าวอาดัมยอมให้หมากัดอ้าวหมากัดหมายอมเออยอกันแล้วหมาหยอกเป็ดแล้วก็อ้าวอ้าวอ้าวเร็ว อ้าวอ้าวเร็วเร็วพวกมึงเร็วอ้าวอ้าวเศรษฐีอ้าวเศรษฐีกับอาดัมหยอกกันแล้วอ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันเลย ต่อหน้าต่อตาเลยพวกมึงเนี่ยเอา เอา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  เอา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 ไม่ขัดใจไม่ขัดจังหวะเอาพวกมึงดูดิ เอาจัดเต็มเลยพวกมึงเอา มาศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สองซื้อขายของมือสองทุกชนิดติดต่อติดตามผมได้ทางเพจทาง YouTube ครับเนี่ย มีภาพแปลกๆสัตว์ต่างสายพันธุ์เล่นหยอกกันแบบนี้ครับดูได้เลยครับที่รามอินทราเจ็ดเจ็ดมา ซื้อขายเครื่องมือช่างอุปกรณ์ก่อสร้างอ้าวแยกย้ายกันแล้วครับอ้าวไล่กันแล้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 ว ไล่กันแล้วไล่โอ้ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอเคโอเคครับจบครับขอบคุณครับ